สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี ตั้งค่า Repeater นะครับของ Motorola GP 559 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola GP 599 นะครับเล็ก กระทัดรัดนะครับตัวนี้นะครับพอดีมือนะครับเนี่ยครับรูปทรงก็สวยงามด้วยนะครับ วิธีตั้งค่า Repeater มันก็ไม่ยากนะครับเรามาทำ ตั้งค่า Repeater พร้อมกันนะครับอันนี้ผมจะสมมุติค่าก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นค่าสมมุตินะครับภาครับ 153750 ภาคส่งก็จะเป็น 153600 นะครับตัวนี้นะครับนะครับ วิธีตั้งค่า Repeater ทุกครั้งนะครับต้องตั้งภาครับก่อนเสมอนะครับก็คือ 153750 นะครับเรามาทำพร้อมกันนะครับ ตอนนี้นะครับ กด 153750 นะครับ 153750 อันนี้เป็นความถี่ภาครับนะครับเป็นความถี่ภาครับ เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาใส่ ความถี่ภาคส่งนะครับก็คือ 153600 นะครับ153600 นะครับวิธีใส่ 153600 นะครับให้ท่านกดดอกจันแช่ไว้นะครับกดดอกจันแช่ไว้ปุ๊บ สีมันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับทีนี้ก็ใส่ความถี่เลยนะครับ153 153 600 นะครับ600นี่คือภาคส่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านตั้งเรียบร้อยแล้วให้กด ดอกจันแช่ไว้เพื่อจะออกหน้าเดิมนะครับปุ๊บ ออกหน้าเดิมแบบนี้นะครับมันก็อยู่หน้าปกตินะครับทีนี้ ให้ท่านทดสอบกดส่งนะครับ ถ้ากดส่งมันก็จะได้ 153600 นะครับ ลองดูนะครับ 153600เดี๋ยวกดเลยนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ 153600 ได้เลยนะครับ 153600 เห็นไหมครับ นี่ก็คือ ง่ายๆครับตัวนี้ไม่ซับซ้อนครับกดความถี่ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าจะกลับมาเป็นช่องปกตินะครับให้ท่านกดความถี่ ไปได้เลยนะครับหรือจะกด up down ขึ้น1ทีก็ได้ครับกด up down 1ทีแบบนี้นะครับ1อันนี้มันก็ปกติแล้วเห็นไหมครับนี่ครับ155เห็นไหมครับปกติแล้วเห็นไหมครับ ถ้าท่าน ตั้งค่า repeater เรียบร้อยนะครับให้ท่าน save ไว้นะครับให้ท่าน save ไว้นะครับก็คือบันทึกนะครับบันทึกช่องไว้นะครับท่านจะเอาไว้ที่ช่องไหนก็ save ได้เลยนะครับส่วนการบันทึกช่องนะครับผมได้ลงใน YouTube แล้วนะครับท่านก็เข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์คำว่าวิธีบันทึกช่อง Motorola GP 559 นะครับมันก็จะขึ้นคลิปบันทึกช่องนะครับให้ท่านทำตามได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมอธิบายสรรพคุณอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้รองรับ ทุกย่านความถี่นะครับ ก็คือย่านดำย่านแดงย่าน 400 พิเศษสุด และก็ย่าน Air Band นะครับตัวนี้นะครับเล็กกระทัดรัดนะครับพอดีมือนะครับ ที่สำคัญนะครับตัวนี้มันมาให้ชาร์จ USB ได้ด้วยนะครับโอ้นะครับสะดวกสบายนะครับ เวลาเดินทางนะครับท่านไม่ต้อง พกที่ชาร์จไปนะครับ เพียงแค่เอาสายโทรศัพท์นะครับที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับ ก็เสียบชาร์จได้เลยนะครับ ง่ายๆครับไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ